Chai Station. Please mind the gap between train and platform.
มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับทุกคนนี่ โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆครับ นี่ First Impression นะครับถ้ามาเที่ยวเมืองไทยถ้ามาเที่ยวย่านนี้ตรงนี้ก็เป็น First Impression นะครับทุกคนนี่ครับสวยๆนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ต้อง นำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเลยนะครับถ้ามาตรงนี้ครับสวยๆครับทุกคนครับงามเนาะ โอ้โหนี่ครับ โผล่มาจากใต้ดินแล้วก็มาเจอตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่ครับสวยๆ MRT สนามชัยนะครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เด้อ วันนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมตรงนี้เด้อ นี่ครับงามงามครับ ได้กลิ่นอายแบบท้องพระโรงครับนี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ รวมทั้งคนไทยนะครับถ้ามาเจอแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปเลยนะครับนี่งามนะพี่น้องนี่ครับ เพิ่นก็ออกแบบ ท้องพระโรงนะครับต้นเสาซ้ายขวาก็เป็นเสาสะดุมเนาะเสาสะดุมสะดุมเนาะนี่ครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ขึ้นมาปุ๊บก็ได้กลิ่นอายแบบท้องพระโรง นี่ครับ ด้านเทิงก็เป็นลายไทยสวยๆ ต้นเสาก็มี หัวเสาก็เป็นบัวจงกลนีครับด้านข้างก็จะเป็นกำแพงแบบพระบรมมหาราชวังครับ แต่ตรงหน้าสีแดงๆนี้ไม่ใช่ไม้นะครับเป็นแผ่นอะไรนะที่ว่า ป้องกันไฟได้นะครับ แต่ดูแล้วก็คล้ายไม้แต่ก็ไม่ใช่ไม้เด้อนะครับ งามๆครับพี่น้อง นี่เป็น กำแพงจำลองนะครับ ตรงนี้บอนัสก็ชอบมานั่งพักผ่อนมานั่งคิดคอนเทนต์มานั่งถ่ายรูปนะครับก่อนที่จะไปวัดโพวัดอรุณวัดพระแก้วก็ต้องมานั่งพักตรงนี้นะครับ เพราะว่ามาแล้วมีความสุขจริงๆครับนี่ครับ ออกแบบโดยอาจารย์ภิญโญสุวรรณคีรีนะครับ ศิลปินแห่งชาติสาขา ทัศนศิลป์ครับ ก็อยากให้ FC ทุกคนที่ไม่เคยมาเด้อที่ไม่เคยมาตรงนี้ก็อยากจะให้มาเที่ยวชมสักครั้งครับมาถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับลง YouTube ลงตอนะครับ ลงเพจต่างๆครับ ตรงนี้ก็ให้มาถ่ายรูปถ่ายคลิปได้ครับมาทำคอนเทนต์ได้นี่ครับอันนี้ก็เป็นลายเนาะนี่ครับเป็นลาย แล้วก็เอามาตกแต่งต้นเสาเป็นต้นเสาสีขาวครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับทุกคนนะครับ บอนัสมาบ่อยตรงนี้น่าจะมาแบบหมายถึงมาถ่ายคลิปนะครับน่าจะ 4-5 รอบเนาะ แต่ถ้ามาแบบไม่มาถ่ายคลิปก็โอ้ นับครั้งไม่ได้เนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้องงามงามครับ ตอนเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆก็ มาลองนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่เคยชมก็เข้าไปชมได้เด้อคลิปแรกในชีวิตนะครับ <laughs> อยากลองสักครั้งในชีวิตนะครับ คลิปนั้นก็ถ่ายทำแบบเรียวๆครับไม่ได้มาทำคอนเทนต์ครับ เป็นคลิปแรกเปิดตัวนะครับในการทำ YouTube นะครับ ก็มาลองนั่งตรงนี้นะครับ ไปพูนไปทางหมอชิดนะครับ คดเคี้ยวเนาะ คดเคี้ยวอยู่ใต้ดินครับตอนนั้นก็เวียนหัวครับ <laughs> ออกจาก MRT ก็เวียนหัวไปนั่งกินเป๊ปซี่อยู่ที่ หมอชิดนะครับ เมื่อ3ปีผ่านมาเนาะถ้า FC ท่านใดไม่เคยชมคลิปแรกก็ขอเชิญครับขอเชิญเข้าไปชมในช่องนี้ได้เลยแต่เข้าไปชมแล้วห้าม แซวเด้อ <laughs> ห้ามแซวห้ามวิจารณ์เด้อเพราะว่าคนไม่เคยนั่งเนาะเมื่อ3ปีเนาะเมื่อ3ปีที่แล้วไม่เคยนั่ง MRT นะครับ เคยนั่งแต่ BTS ครับ ลงมาเตอดินเนาะเวียนหัวครับมืดตึ๊บด้านล่างนะครับ <laughs> ไปถึงหมอชิดแล้ว ต้องรีบกินน้ำครับรอบต้องรีบกินเป๊ปซี่ครับ <laughs> แก้เวียนหัวครับ <laughs> ถ้าใครเข้ามาชมก็ห้ามขำเด้อห้ามขำเพราะว่าคลิปนั้นเป็นคลิปแรกในชีวิตที่นั่ง MRT รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับเพราะว่าไม่เคยนั่งเนาะ แต่นั่งแล้วก็ติดใจครับ นี่ครับ ตรงไปก็จะเป็นทางออกหนึ่งไปวัดโพ วัดอรุณวัดพระแก้วนะครับ ทางออกสองก็โรงเรียนวัดราชบพิตรตรงนี้ก็มีอยู่5ทางออกตรงนี้มี5ทางออกนะครับ เดี๋ยวหลังจากถ่ายทำมองนี่เนาะเสร็จเนาะเดี๋ยวจะพาเดินไปถึงวัดโพครับก็มี FC อยากเห็นเนาะว่า ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วจะไปวัดโพอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจัดให้นะครับ คลิปก่อนก็พาไปที่ ท่าเตียนเนาะ พาไปท่าเตียนที่จะไปวัดอรุณนะครับแต่คลิปนี้ก็จะขอพาไป ถึงหน้าวัดโพนะครับว่าไปอย่างไรเดินไกลบอนะครับ โอ้โห บ่าวนัทไม่อยากจากตรงนี้ไปเลยพี่น้องเพราะว่ามันงามครับนี่ครับซ้ายขวา บนล่างก็น่ามาถ่ายรูปน่ามาทำคอนเทนต์มากครับ ถ้ามีการประกวดว่า MRT ตรงไหนสวยงามที่สุดบ่าวนัท ก็ขอยกให้ตรงนี้สวยงามที่สุดในเมืองไทยหรือว่าอาจจะในเอเชียหรือว่าอาจจะในโลกเนาะ นี่ครับมาแล้วต้องมาถ่ายรูปนะครับ โอ้โหมาแล้วต้องมาถ่ายรูปนะครับทุกคนนี่ครับ ต้องเป็น MRT ที่สวยงามที่สุดในโลกนะครับ นี่ครับถ้าใครเคยไปเมืองนอกเมืองนาก็ขอช่วยเข้ามาบอกเลยเด้อว่า ไปแล้วเจอแบบนี้บอนะครับ นี่พี่น้อง มุมนี้สวยสวยครับนี่ครับมุมนี้ น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะเผื่อสาวหมวยมา <laughs> เผื่อสาวหมวยจะมาเผื่อสาวหมวยจะขึ้นมาจากใต้ดินเนาะมาจากแถวสุขุมวิทนะครับ คลิปนี้บ่าวนัทก็มาจากสุขุมวิทนะครับนั่ง MRT มาจากสุขุมวิทนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับนี่ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็กำลังขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ครับ เรารอสาวหมวยแป๊บนี่ร้านนี้ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับทุกคนนี่ครับ ขึ้นมาจากใต้ดินนี่เริ่มมีสาวหมวยขึ้นมาแล้วเริ่มมีสาวหมวยขึ้นมาแล้วนี่สาวหมวยสาวหมวยนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่ครับ นี่ มาแล้วก็ต้องนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้เพราะว่าสวยงามจริงๆครับตรงหน้าของทุกคนนะครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับทุกคนสวยงามจริงๆอยากให้มาเห็นนะครับอยากให้มาเห็นครับ มาแล้วต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนถ้าไม่ร้องว้าวบอนัสไม่เชื่อ อย่างแน่นอนถ้าใครไม่ร้องว้าวคนนั้นต้องตาบอดสีอย่างแน่นอน <laughs> นี่ครับพี่น้องนี่ครับงามงามครับทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปนะครับนี่ครับ บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งสาวน้อยฝรั่งครับ โอ้ยเนาะวันนี้ก็มีความสุขอีกแล้วเช่นเคยนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับสวยสวย นี่ตอนนี้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ โอ้โหมุมนี้ทุกคนครับมุมนี้สวยสวยครับนี่ครับมุมนี้ มุมตรงหน้านี้น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับตรงหน้านี้สวยงามมากครับทุกคนนี่ครับ ที่ฟังผมพูดนี่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ โอเคอ่ะต่อไปเดี๋ยวจะขอพาทุกคนขึ้นไปที่ วัดโพเนาะจะพาเดินจากตรงนี้ไปวัดโพว่าจะไปอย่างไรนะครับถ้ามาตามรอยก็จะได้ไปถูกเนาะ ใช้ทางออกหนึ่งไปวัดโพนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้พามาเทมองนี้กับพาไปที่วัดโพเด้อว่าจะไปอย่างไรครับ ที่หมุนไปหมุนมานี้หมุนรอสาวหมวยครับ <laughs> ไม่ขึ้นมาเนาะปะเราก็ไปวัดโพกัน คลิปนี้ก็ไม่ยาวเท่าไหร่เด้อคลิปนี้ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ ไปเราไปวัดโพกันว่าไปอย่างไรนะครับ เราก็อินเสิร์ตหยอดเหรียญโทเค็น นี่มาแล้วเฮากับไซส์ทางออกหนึ่งนะครับ ไปทางมิวเซียมสยามนะครับ สงสัยสาวหมวยอยู่วัดอรุณ <laughs> เรามารอที่ MRT สนามชัยก็ไม่เจอเนาะ <laughs> ลันเตอร์ก็เป็นมิวเซียมใต้ดินนะครับตรงนี้ก็มาเรียนรู้แล้วก็มาถ่ายรูปได้เด้อ มิวเซียมใต้ดินครับนี่ครับด้านล่างนะครับ อยู่ลึกก็ราวๆ30 เมตร นะครับ ไป เราขึ้นไปเที่ยวกัน จะไปปิดคลิปเก่าลาทุกคนแค่ประตูวัดโพเด้อ เอาก็เลี้ยวซ้ายครับทุกคนนี่ครับกล้องเยอะจริงๆเมืองไทยกล้องโอ้โหเต็มไปด้วยกล้องนะครับ ขึ้นไปแล้วบรัตขอถ่ายทำแบบมุม กว้างนะครับ จะได้เห็น หลากหลายเนาะ จะได้เห็นมุมภาพแบบกว้างนะครับ นี่โอ้โหวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสท้องฟ้าแจ่มใสท้องฟ้าหน้าหนาวของไทยครับนี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วทุกคนนี่ นี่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 งามบองามบอถ้าเข้า กับหลังหัน ก็จะเป็นมิวเซียมสยามนะครับ ถ้าเราหันมาด้านนี้หรือว่าปิ้นมาครับก็เป็นมิวเซียมสยามย่างต่อไปพูนก็จะไปทางท่าเรือท่าเตียนไปทางวัดอรุณนะครับ ด้านนี้ก็จะไปทางวัดโพครับนี่ ถ้าขึ้นมาจาก MRT ก็ให้มาลอดตรงซุ้มประตูนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปเลยมาข้ามทางม้าลายนะครับ มาข้ามทางม้าลายก็ เดินไปวัดโพกันนะครับทุกคน นี่ครับ จะมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงมุมนี้ครับ
โอเคพี่ป้อมขอบคุณครับ แสดงว่าเขาได้ แสดงว่าเขาได้คนส่งเขามากนะ ส่ง
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวของไทยเนาะ ตอนนี้มีแดดแต่ก็ไม่ค่อยร้อนนะครับทุกคนตอนนี้มีแดดแต่ไม่ร้อนครับตอนนี้ อากาศก็กำลังดีครับ ถ้าแบบนี้ทั้งปีคงดีเนาะ สัก ไม่เกิน25องศานะครับ น่าจะเหมาะเมืองไทยครับ เราก็เดินมาตามกำแพงวัดครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเขตสังฆาวาสนะครับ ด้านพูนจะเป็นพุทธาวาส มีสองเขต สังฆาวาสและพุทธาวาสถ้าวัดในเมืองจะชอบแบ่งเป็นสองเขตครับ นี่ครับหยางไปทางวัดโพวัดพระแก้ว ถ้าฝรั่งนี้ ชอบหยางครับบางคนก็หยางจากมองนี้ไปปูนไปหอด ข้าวสารนะครับ บางคนก็จะเดินไปถึง ข้าวสารนะครับ เดินไปแถว วัดพระแก้วเลยครับนี่ มาแล้วก็จะเป็นถนนนะครับแบ่งเป็นสองฝั่งแบ่งเป็นสองฝากฝั่งครับนี่ครับ ด้านซ้ายมือเป็นสังฆาวาส ตรงข้ามเป็นพุทธาวาสครับนี่ครับ งามงาม ด้านพูนก็จะเป็นหอนาฬิกาครับ นี่ เป็น หอสีแดงๆครับ เป็นหอคอยเนาะ เป็นหอคอยสีแดงๆเป็นหอนาฬิกาครับโอ้โหท้องฟ้ากรุงเทพมหานครนี้วันนี้โอ้โหท้องฟ้าหน้าหนาว เมฆก็สีขาวท้องฟ้าก็สีฟ้า โอ้โห ไป เราไปกัน จะขอปิดคลิป ด้านหน้าวัดนะครับ หวังว่า FC ท่านใดจะมาวัดโพวัดพระแก้วคงมาถูกเด้อ FC พี่น้อง ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานที่ไม่เคยมากรุงเทพมหานครนะครับ มาตามรอยคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้านั่ง MRT เนาะนั่งมาจากหมอชิดก็มาลงที่มาออกที่สนามชัยนะครับแล้วก็ขึ้นมาตามรอยคลิปนี้เลย ถึงอย่างแน่นอนครับวัดโพวัดพระแก้วนะครับ นี่เป็นรถทัวร์นำเที่ยวครับ เป็นทัวร์นำเที่ยว นี่มาถึงแล้วครับทุกคนนี่ครับโอ้โห ตกแต่ง ได้อย่างงดงามจริงๆครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ จนสาวฝรั่งต้องมาถ่ายรูปนะครับนี่มีกังหันเนาะ เป็นการจำลองวิถีชีวิตของคนไทยนะครับ การทำไร่ทำนานี่ครับ มีกังหันครับ การพูดก็คือ พระบรมมหาราชวังถ้าตรงไปครับไปทางวัดพระแก้วนะครับ ไปทางถนนข้าวสารครับตรงไปครับ นี่ครับ เป็นถนนท้ายวังด้านนี้ โอ้โหทุกคนนะครับงามงามบรรยากาศครับของกรุงเทพมหานครครับ เมืองหลวงของไทยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นหน่วยทหารเนาะเพิ่นก็เขียนว่าหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนครับ เป็น รูปทรงตึกก็ เป็นสีเหลืองเนาะนะครับเป็น ตึกสีเหลืองๆนะครับหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนครับก็สวยๆอยู่หน้าวัดโพครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ แถวนี้ก็ไหลสายไฟเนาะแถวนี้ก็ไหลสายไฟนะครับไหลสายสื่อสารนี่ครับงามงามพี่น้อง โอ้โหนี่ครับบรรยากาศของกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้โห นี่ น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยวมาชมมา เบิ่งการเดินทางเนาะ จาก MRT สนามชัยมาถึงหน้าวัดโพครับถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเล่นเซิร์นเด้อขอเซิร์นทุกคนนะครับมาเที่ยววัดโพมาเที่ยววัดพระแก้วมาตามรอยคลิปนี้ได้เลยถึงอย่างแน่นอนบ่มีหลงเนาะ <laughs> บ่มีหลงอย่างแน่นอนครับ โอเคเนาะต่อไปต้องขอตัวเด้อบัดนี้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันที่หน้าเด้อ สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ งดงามจริงๆกรุงเทพมหานคร บ๊ายบาย โอ้โห ตึกตรงหน้านี้ สวยจริงๆ